เห็ดปวกดอก
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยและทั้งลาวมื้อนี้มาพบกับแม่น้องพลอยหลังจากไปหาหน่อไม้มาแม่น้องพลอยสิพา กองหน่อไม้ขาย
โจว่าแล้วก็พบแล้ว
<laughs> บ่เป็นหยังมาอยู่พี่ กันบ่ว่าก็บ่ปบนะ โอ้ยตายแหละมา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 อยู่ใกล้ๆเบิ่งหน่อไม้ลายอยู่มื้อนี้นะหน่อไม้ลายอยู่หน่อไม้แม่น้องพลอยลายอยู่เออ ไอ้หยังอะเนี่ย โอเค พลอยไปกรุงเทพ น้อง ไอ้น้องสาวคนว่าพลอยไปกรุงเทพก็สั่น ลูกก็มานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เอามานำก็บ่ได้นะ บ่มีผู้เอาให้อยู่บ้านก็ได้ยายบ่อยู่ยายไปหาเห็ดยายก็ฟ้าวนำเห็ด ปวดนำเห็ดยายก็ดี มาเด้อมาเด้อมากองหน่อไม้กันนะ คัดเอางามแน่ขี้ลายแน่ใส่กันแต่ว่าเอาเอาสิเอาแต่งามหลายก็บ่ได้มัน มันบ่มันบ่ดีพ่อแม่พี่น้องเลย ป๊าดหน่อไม้แม่น้องพลอยมื้อนี้ยอมรับเลยว่างามขนาด งามงามเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ไร่ได้นี่นะ นี่แต่หน่อไม้ไร่ เพราะว่าแม่น้องพลอย ให้น้องเขยหามาให้นำหน่อไม้น้องเขยก็มีแต่มึงแน่หน่อไม้น้องเขยได้นี่ เพิ่นหาหน่อไม้เก่งแม่ พอเท่าปูนาเพิ่นน่ะเพิ่นหาหน่อไม้เก่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นคัดมาให้อย่างดีเลยได้เพิ่นสิคัดมาให้คัดมาให้แต่แบบนี้ให้แม่น้องพลอยแบบนี้เลย แบบนี้ คัดจังซี่เลย ไม้ห่านแม่น้องพลอยสีงามเด้อมาเบิ่งเด้อ ได้มาเองก่อน มามาขายหน่อไม้ ธรรมชาติเลยเนี่ยอันนี้คืองัว งัว เขาเจ้าไปเลี้ยงงัว ข้างทางธรรมชาติ เอองัวล้านมาบอกลูก อุ้ยจะเป็นอ่อนงัวเนาะเห็นบ่เห็นเด็กน้อยบ่ เห็นเด็กน้อยบ่ เห็นเด็กน้อยขี้ไห้บ่ ถือตีได้มื้อเช้านี่ ไผถือตีวะ ฮะ ไผถือตีลูก เบิ่งทำท่าคือสิจอดแต่ก็บ่จอดแต่รถก็ได้ แล้วเพิ่นพากันมาแต่ คือว่าล่ะเพิ่นมาแต่ทำบุญ ไปแม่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 มาหาขี่ใส่แล้วมันหนีแล้วไปแม่ ไป ว้ายอย่าไปเบ้าจังซั่นบ่ม่วน งัวเจ้านี่ล่ะวะลูก งัวเจ้าบ่แม่นงัวมึงนี่งัวเจ้าตัวเว้าบ่ม่วน ตบปากเจ้าของเลย เอาหอยไว้ด้วยยันมากิน นอน นอนเนี่ยสิใส่สิใส่ใส่กับจักสิใส่ตัวใด มันใหญ่เลยมันงาม
ไปหาใส่โต๊ะ
สิได้
นี่เด้ ใส่ไปเลย
ใส่กันบ่ได้มันต้องมันต้องตัวงามตัวขี้ลาย
อืม โอ้ยโอ้ย มาเข้ากล้องได้ มาเข้ากล้องไม่เตี้ยเลย บ่ใครจะเข้ากล้องบ่นี่ มาเข้าบ่กล้อง ไม่ลาย <laughs>
นี่บงเนี่ยบงมีอยู่อันเดียวพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ก่อนก็จะเป็นหน่อไม้ไร่ ตัดหน่อไม้ไร่งาม หน่อไม้มันบ่ได้ขี้ร้ายเลยเป็นหาตัวกองลมบ่มีนะ
ฮะ
เนี่ย ไป
โอ้ยขับอะไรนะ ท่านได้เบิร์ดว่าเบิร์ดใช่ปะ
จังว่าย่านบ่เบิดมันหลายกว่า
นี่เนาะ
อืมยังอยู่ในน้อยๆนึงเนาะไปขวบ ข้าวเราไป
กินแล้ว
มาหอดคือช่วงใส่อารมณ์จักหน่อย หิวบ่โอ้หิว
โอ้อยากเข้ากล้องที่ไฟก่อน ดูเข้ากล้องเตี้ย
ไปนั้นก็ได้ดีกว่า
ฮะ
แม่
เอาไว้ไหมถุงยางนะพูดจะนั่งเนี่ย
ได้ แม่ไปได้ก็ได้บอก
ไปสิเนาะ เดี๋ยวไม่ยุ่งสิครบนะ
ให้ยุ่งหามบ่
ทำยุ่งสิกินเด้อ
ไปให้ยุ่งหามบ่ บ่ไปเด้บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ ใต้ก็จะไปเรียกงัวเขาเป็นพี่น้อง บ่ไปบ่ไปบ่ไป
จาน บอกเกกโอ
ไปนั่งอยู่กันไปไปนั่งอยู่ไว้
แม่ห้องเป็นบ้าเกกโอพี่
อือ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 
บ้าเกกโอ
จะถือยาซาเด้อพ่อแม่พี่น้องคุณเป็นแบบนี้ บางคนก็บ่เข้าใจคนมีลูกมีเต้าที่ที่มีคนก็เข้าใจ ความรู้สึกคนมีพ่อมีแม่ที่มีลูกเป็นแบบนี้มันเป็นแบบใด ผู้บางคนเพิ่นอาจสิเข้าใจแต่ผู้บางคนเพิ่นบ่เข้าใจ ไม่เกินขึ้น
ไปนะ
อืม ลงกับตาเบิดแล้ว
ไป ไปนะกระดาน
อย่าไปเฮ็ดมันลูกอย่าเฮ็ดมันอย่าเฮ็ดมันมันบ่ไปก็อย่าไปเฮ็ดมัน
อืม ง
เอา งามๆมีแต่น้องงามๆคัดให้ก็บ่เป็น จักแต่แนวสิเฮ็ดจักหาแนว อืม
โดน ขี่รถขี่ หายขี่
วางไหนเนาะบาดนี้ไม่บ่พอพอ เนาะ
เออบุก
แล้วแล้วแม่น้องพลอยทายไอ้
เนี่ยงำเงามือมันเพลง
กองหน่อไม้แล้วแล้วหน่อไม้แม่น้องพลอยบัด
เงามือมันเพลงอ่อนนะ
เห็นบ่ เห็นบ่
งำเงามือมันเพลงอ่อน เออ
หน่อไม้เด้อหน่อไม้เด้อ
นี่กับมันเพลง
มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆที่มาเดี๋ยวหน่อไม้น้องพลอยสินับให้กองหน่อไม้แม่น้องพลอยมีจักกองให้เบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้ากอง แม่น้องพลอยก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องพลอยนำเด้อก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใดเบิ่งและ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมก็ขอบคุณขอบคุณความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปะแม่น้องพลอยก็กราบคำว่าสำบายดี